สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio รหัส MTP-E สาม สาม ห้า D สอง E หนึ่ง V เรือนนี้กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับ ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยผมต้องมานั่งลุ้นว่า Casio เนี่ยจะออกรุ่นไหนออกมานะครับ แล้วก็หน้าตาจะไม่เหมือนแบรนด์ไหนมีไอเดียอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ย Casio ทำนาฬิกามาดีเอาเรื่องนะ คือบางครั้งหน้าตาอาจจะไปเหมือนแบรนด์ high-end บ้าง แต่ก็ปรับนั่นหน่อยปรับนี่หน่อยให้มันดูแบบเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาเขาจะเบามากๆนะครับ อย่างเรือนนี้เนี่ยตอนแรกผมเลื่อนผ่านๆผมก็แบบเฮ้ย ทำไมหน้าตามันคุ้นๆจังเลยนะครับ ไอ้ sub-dial ด้านซ้ายด้านขวาที่แบบหน้าตามันคล้ายๆ chronograph แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้จับเวลาเลยหรอก แต่ว่ามันก็ได้กลิ่นอายนาฬิกาจับเวลาประมาณนึงอ่ะ ผมก็ไปนึกถึงพวกตระกูล TAG Heuer Monaco อะไรแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะไม่ได้ทรงเหลี่ยมเหมือนกันนะ แต่ว่ากลิ่นอาย sub-dial เนี่ยมันให้กลิ่น feel แบบนั้นเลย ก็เลยลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ แล้วก็เห็นขนาดหน้าปัดมัน สี่สิบเอ็ด มิลด้วยบนหน้าเว็บไซต์อ่ะ ก็อยากรู้แหละว่าข้อมือผมที่ใหญ่ขึ้นมาประมาณนึงละ จะใส่กับพวกนี้แล้วมันยังเอาไหวหรือเปล่านะครับ แต่แน่นอนตอนแรกเห็นรูปแล้วเนี่ยก็ทำใจไว้นิดนึงนะว่าขาลักมันแบบยาวๆกลางๆประมาณนึงอ่ะ อันนี้น่าจะใส่ยากหน่อย แต่ว่าก็มาดูกันนะครับว่ามันรอดไหมยังไงบ้าง อันดับแรกก็เรื่องหน้าปัดก่อนนะครับ อย่างที่เราเห็นนะ หน้าปัดก็จะมีการดีไซน์ที่ด้านซ้ายเป็น sub-dial ที่มีความเหลี่ยมๆนิดนึงไม่ได้กลมสนิทนะครับ ด้านขวาก็เหมือนกันเลย แล้วก็ไม่ได้เอาไว้จับเวลานะ อันซ้ายเนี่ยเอาไว้ดูวันที่นะครับ ชื่อวันเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรแบบนี้เป็นตัวย่อกันไป แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นเลขวันนะครับ ซึ่งก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยการดึงเม็ดมะยมเนี่ยออกมาหนึ่งที แล้วก็หมุนลงเนี่ยจะเป็นการตั้งวันที่แบบนี้ ส่วนการหมุนขึ้นเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ คือหมุนลงได้อย่างเดียวนะ จะเป็นการข้ามวัน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะตั้งตรงนี้เนี่ยเราต้องทำการดึงเม็ดมะยมออกมาจนสุด แล้วก็หมุนในการตั้งเวลานะครับ ให้มันข้ามวันให้ได้ อย่างเช่นตอนนี้นะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะข้ามวันหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ อ่ะ อย่างเนี้ยข้ามวันละเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำการขยับวันให้เรา ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยหลายๆคนไม่ต้องกังวลว่ามันจะตั้งยากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งแค่ครั้งเดียวอ่ะ เราก็ไม่ต้องกลับมาตั้งอีกแล้วนะ เพราะมันก็จะวนกลับไปเนี่ยทุกๆเจ็ดวันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าโดยพื้นฐานแค่นี้เลยนะครับ ฟังก์ชันก็ใช้งานไม่ยากมาก แล้วก็ดีไซน์หน้าปัดด้านในเนี่ยอยากให้ดูตรงจุดหนึ่งก็คือเขาจะใช้การแบบสกรีนลงไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับ คือมันจะไม่มี detail อะไรที่มันเป็น apply เลยก็คือแบบเป็นการแต้มสีลงไปล้วนๆ ไม่ได้มีชิ้นโลหะอื่นๆเพิ่มเติมนอกจากตัวเข็มนะ ทำให้มันดูไม่ได้แพงมากขนาดนั้นนะครับ คือนาฬิกาที่มันจะดูมีราคาหน่อยเนี่ย ผมว่าพวก marker อย่างน้อยๆก็ต้องลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ หรือว่ามีมิติความนูนขึ้นมาจากตัวหน้าปัดหน่อย อันเนี้ยถ้าเกิดเรามองเอียงๆด้านข้างนะ มันเรียบไปเลยนะครับ คือเป็นหน้าปัด sunburst น้ำเงินที่เล่นสีแบบเรียบๆเลย ไม่ได้มีมิติ ไม่ได้มีการทำให้เราเห็นว่ามันมี layer ความเป็น ทรี ดี หรือว่าอะไรใดๆเลยนะ ดังนั้นถ้าเกิดมองผ่านๆเนี่ยโอเค พอจะดูดีระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมองใน detail ใกล้ๆมันนั่งเพ่งจริงๆ มันจะมีความรู้สึกแบบ อืม เหมือนมันขาดขาดนิดๆหน่อยๆนะครับรู้สึกว่ามันยังไม่สุดมันรู้สึกมันยังไม่ได้ดูแพงมากขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นความรู้สึกสำหรับการมองหน้าปัดของเรือนนี้นะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็มีเขียนระบุการกันน้ำไว้ ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็ถือว่ากันได้ระดับหนึ่งเลยแหละ แช่น้ำเช็ดทำความสะอาดได้สบายๆนะครับ ส่วนตัว lume มีมาให้แค่เข็มชั่วโมง เข็มนาที พวก marker รอบๆที่เป็นสีขาวเนี่ย อันเนี้ยเป็นแค่สีขาวธรรมดาไม่มี lume มาให้นะครับ เข้าที่มืดก็เรืองแสงขึ้นมาประมาณนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เน้นจริงจังมากอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นปกติมาตรฐานทั่วไปของ Casio นะครับส่วนกระจกก็แน่นอนว่าเป็น Mineral Crystal กระจกธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น sapphire อะไร ส่วนทรงเคสผมว่าทำมาดีนะ คือมีความแบบแบนๆน่ะ ไม่ได้ดูนูนดูยกสูงขึ้นมามากเท่าไหร่ แล้วก็ข้างๆขัดเงามา ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีเบี้ยวๆอยู่บ้าง แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นนาฬิกาที่มันถูกอะไรมากขนาดนั้นน่ะ ยังพอไหวอยู่ ส่วนขนาดตัวเรือนวัดมาก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ตามสเปคเลย แต่ว่าความหนาเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ เก้าจุดสี่ มิลเท่านั้น แต่ lug to lug เนี่ยออกมาประมาณ สี่สิบแปด มิล ซึ่งจากตัวเลขเนี่ยเหมือนจะไม่ได้กลางมากนะ แต่ว่าทรงขา lug เขาอะมันมีความแบบแทงมาตรงๆเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องของขนาด lug size นะครับ lug size ของตัวสายเนี่ยอันนี้ ยี่สิบสอง มิลนะทำให้สายเนี่ยกินพื้นที่ของตัวเคสค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งจริงๆนาฬิกาประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ยเขาน่าจะให้สายสัก ยี่สิบ มิล หรือว่าเต็มที่ก็ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยน่าจะพอละ แต่ว่าพอให้ ยี่สิบสอง มาแล้วก็ลักษณะตัวเคสเนี่ยเป็นขาเรียวๆแบบนี้มันก็เลยดูประหลาดมากนะ ผมว่ามันเป็นทรงที่มันดูแบบ คือถ้าเกิดจะให้เทียบเนี่ยกลิ่นอายคล้ายๆกับพวก Cornish ตัวเครื่องที่เป็น auto อะ feeling มันคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือสายจะดูกินพื้นที่นาฬิกามากๆ แล้วก็ดูกว้างกว่าปกติไปนิดนึง ซึ่งอันเนี้ยคนข้อมือใหญ่มากๆอ่ะอาจจะเจอปัญหาน้อยกว่าคนข้อมือเล็กนะครับ คือมันน่าจะเป็นนาฬิกาที่ดีไซน์มาเนี่ยเพื่อให้คนข้อมือใหญ่ได้ feeling นาฬิกาสไตล์แบบ Integrate Bracelet อะไรประมาณนั้นซะมากกว่านะ คนข้อมือเล็กก็อาจจะแบบรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยสำหรับทรงประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะครับเรียบๆเลยไม่ได้มี detail อะไรเยอะเป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนนะครับ ตัดแบบสุดเลยนะ คือเอาออกทุกข้อเลยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด กรัม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นสายแบบเหล็กพับนะ แล้วก็ข้อกลางเนี่ยขัดเงามาก็เงาแวบเลย แล้วก็ลักษณะข้อกลางก็ใหญ่โตดีนะครับ ข้างๆก็ขัดด้านมา ตัวสายคงไม่ได้พูดถึงหรือว่าไม่ได้บ่นอะไรมากเพราะว่าตามราคาอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าใจได้ แต่ก็จะมีแค่เรื่องความกว้างนี่แหละที่แบบมันกว้างอะนะครับ มัน ยี่สิบสอง มิลเลยค่อนข้างจะใหญ่เลยนะ ส่วนตัว buckle ก็จะมาบางๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีที่บีบให้คลายมาด้วยก็โอเคเลย ลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่า อยู่บนข้อมือ ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่จุดห้า เซนนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้ คือถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้สบายนะครับ อันนี้ไม่ได้ติดปัญหาเรื่องความ fitting ไม่พอดีอะไรใดๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยขยับเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ คนที่ข้อมือเล็กที่สุดที่จะใส่เนี่ยก็ต้องเท่าผมนี่แหละ ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่าประมาณ สิบสี่จุดห้า เซน เล็กกว่านี้เนี่ยมันจะไม่มีช่องให้ขยับละ ซึ่ง feeling ตอนอยู่บนข้อก็โอเคนะ สีสันใช้ได้นะครับหน้าตาภาพรวมโอเคดูสอบผ่าน แล้วก็ถ้าเทียบกับราคาแล้วผมว่าหน้าตาดูดีกว่าราคาไปประมาณนึง แต่ถ้าเกิดเรามาเพ่งใน detail ก็จะแบบอ่ะเริ่มรู้สึกนิดนึงแล้วว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้น มันก็แค่สีธรรมดา แล้วก็ sub-dial ก็ใช้ฟังก์ชันจับเวลาอะไรก็ไม่ได้นะครับ เอาไว้ดูวันที่หลอกๆตาเราประมาณนึง แต่ว่าตัวเคสทำมาโอเคนะ กลมๆแล้วก็ขอบเนี่ยขัดมาเงาแล้วก็สะท้อนแสงได้ดีนะครับไอ้ตัวขอบเนี่ยผมว่าดูแพงมากเลยแต่ว่าตัวขาลักตัวเคสก็ดูแบบแปลกๆตาย้อนแย้งกันนิดนึงอ่ะคือด้านในมันทำท่าเหมือนจะ Sport แต่ขาเนี่ยมาแบบคลาสสิกมาแบบแนวยุคเก่ามาเรียวเลยแล้วก็ความกว้างของสายเนี่ยมันมีผลจริงๆนะเวลาคนข้อมือเล็กใส่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันกินพื้นที่บนข้อมือมากไปหน่อยอ่ะถ้ามันเรียวลงกว่านี้ประมาณสักสองมิลผมว่ามันจะดูลงตัวดูสวยกว่านี้เยอะมากๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งเลยที่ผมอาจจะยังไม่ได้ชอบมากนะคือถ้าเกิดคนข้อมือ หกจุดห้า หรือ เจ็ด นิ้วเป็นต้นไปอ่ะผมว่าน่าจะใส่แล้วแบบเหมาะกับผมมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ลองดูซึ่งแน่นอนเราสามารถเอาไปเปลี่ยนสายให้มันแบบเปลี่ยน feeling ดูแพงขึ้นได้คือจริงๆผมเห็นเรือนนี้นะที่ผมซื้อมาเนี่ยผมตั้งใจมาเปลี่ยนสายแหละเพราะผมคิดว่าสายเดิมอะยังไงมันไม่ work อยู่ละสำหรับข้อมือผมนะโดยสายที่ผมจะแนะนำสำหรับนาฬิกาทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับก็คือสายหนังวัวแบบน้ำตาลน้ำตาลเย็บด้าย side stitching แบบนี้มานะครับมันจะเข้ากับนาฬิกาสีแบบนี้หน้าตาแบบนี้มากๆเลยออกมาก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอ่าเนี่ยอันเนี้ยผมว่ารอดละนะครับดูเป็นนาฬิกาที่ดูเข้ากันดีแต่ว่าสังเกตดูนิดนึงนะคือผมก็ยังรู้สึกนิดหน่อยว่าสายมันกว้างอ่ะมันยี่สิบสองมิลมันใหญ่เกินไปสำหรับนาฬิกา case size สี่สิบเอ็ดมิลจริงๆนะครับไม่ชินตาเท่าไหร่เลยแต่ถ้าเกิดคนข้อมือใหญ่ก็คงจะโอเคละนะครับใส่ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่าโอเค คือพอเป็นสายหนังอย่างแรกที่รู้สึกเลยคือพอมันไม่มี end link ที่มันเป็นแบบเหล็กพับเป็นแบนนะครับทำให้มันไม่มีความรู้สึกว่ามันมีพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นสีเงินเงินหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวนาฬิกามันใหญ่เกินละมันโดนเคลียร์สีเงินตัวนี้ทิ้งแล้วก็เห็นเป็นสีของสายเลยดังนั้นเวลามองจากด้านบนรู้สึกโอเคขึ้นมากๆนะครับไม่ได้มีติดปัญหาอะไรเท่ากับก่อนหน้านี้ละแต่ว่าความกว้างก็ยังรู้สึกอยู่บ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยผมสบายใจที่จะใส่แบบนี้มากกว่าสายเหล็กเยอะเลยนะครับสำหรับคนข้อมือเล็กก็แนะนำว่าเปลี่ยนสายปั๊บนะก็จบเลยเหมือนกันนะก็ดูดีขึ้นใส่ใช้งานง่ายขึ้นส่วนหน้าตาเนี่ยผมว่ามันได้ทั้งความเป็นแบบนาฬิกาใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนค่อนข้างจะครอบคลุมอยู่ละไม่ได้หวือหวามากเกินไปด้วยแล้วก็ตัวเคสเนี่ยผมว่ามันก็เงาพอที่เราสามารถเอาไปใส่สายหนังดำๆหนังจระเข้ที่มันดูเดรสเดรสใส่ไปงานทางการอะไรแบบนี้ก็ยังพอได้นะครับซึ่งมันมีสีให้เลือกเยอะมากเลยนะสำหรับรุ่นนี้มันออกมาพร้อมกันหลายสีเลยใครที่ชอบสีไหนก็ลองไปเลือกกันดูได้นะก็โดยสรุปเลยเนี่ยสั้นๆง่ายๆก็ค่อนข้างจะคุ้มกับราคาที่จ่ายไปอยู่นะถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือใหญ่พอนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือเล็กผมคิดว่าน่าจะมีเรือนอื่นที่ใส่แล้ว fitting มันดูดีกว่านี้ดูสมส่วนกว่านี้แต่ถ้าเกิดชอบหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมแล้วชอบความบางๆอยากได้เรือนใหญ่ๆอ่ะอันนี้ก็ซื้อได้ไม่ว่ากันนะครับยังไงก็ลองดูกันได้นะเริ่มมีวางขายเรียบร้อยละตั้งแต่วันนี้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ